ฟุก
โอเค
ตัดเลยค่ะ ตัดเลย
กินแรงพี่อ่ะ ไม่มีแรงอ่ะ
คริสต์มาสปีกนกค่ะ โอ้โห ใบ รัดจะแตกเชียว อ่ะ ใครรับลูกรีวิวนะคะ ใครรับลูกรีวิวมา โชว์อีกแล้ว
อืม ก็ซิลล่านะฮะ
ป้ายห้อยด้วยนะคะตัวนั้น
โอ้ย
โอ้ ย ดูสีซะก่อนพี่เอ้ย ผ้าใหม่เก็บ
พี่อ้อไปไหนแล้วครับ
กำลังดูอยู่ โอ้โหแดงฉานเลย
ตัวนี้งานทอนะพี่ ตัวนี้งานทอนะคะ
อ้าวเนี่ยดูมีฮงมีฮูด
งานทอ
จัดเต็มเลยวันนี้จัดเต็มเหนียว
เก็บหมด
จัดเต็มเหนียว
ตัวนี้ก็งานทอนะคะ
แปดสิบลูกเลยวันนี้
งานทอ
ฮะ
นี่เบสซี่เลยตัวเนี้ยหน้าหลังเลยเป็นไง
เออ
โอ้ จะโชว์กันหน่อยโอ้ ไม่ได้เดี๋ยวอย่าให้ถึงตาพี่มากแล้วกัน
อืม
นก หมี กุ้งกิ้งด้วย
โป๊ะ
ไม้ดอกไม้
ครับ ตัวนี้สวยนะงาปะ
ตัวนี้สวยมาก
เสื้อมันนั้นไหนวะ
วันนี้มีฟงมีไฟ
มีไฟอีกแล้ว
มีไฟนะยังมีไฟอยู่นะ
ทออีกแล้วค่ะทอ
ยูนิคอร์นครับ
โอ้ยน้องหมีน่ารัก
ยูนิคอร์น
นี่น้องนี่
น้องหมี มันเอียงอะพี่ตาเอียงทางนี้นิดนึง
อ่ะดูนี่
เอียงไปทางพี่ตานิดนึง
ได้ได้ อ่ะเออ
งั้นแหละ สีสันสดใส งานฉ่ำๆเหมือนเดิม
ไม่เห็นช่างเลยนี่มันแห้งหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ช่างช่างต้องเปลี่ยนนะดิ
เปียกนงเปียกน้ำมาเลยล่ะ
เอ้าช่างช่างไง
ไม่พูดดีกว่าตกมาเลย
เออ
ก็ช่างช่างนะช่างช่างก็ต้องเปลี่ยนนะด้วยดิ
ไป ป้ายลิขสิทธิ์แน่นอน นี่งานทออีกแล้ว ใครชอบงานทออีกลูกค้าคะ ที่หลังใหม่มากเลย
อืมติดครับ
โอ๊ย
สวย ลูกค้าดูอันนี้สิ ปีกแมลง ปีกแบบสามมิติ
แมลงอะไรอะครับ
ดูสิ น่ารัก
ฮะ
ปีกสามมิติน่ารักมาก
ให้ผมเถอะ
มาอีกเบสิกลูกอ่ะ
สิบลูกเหรอ
ถูกมันแพงพี่อ้อม อันนี้มีไฟด้วย ไฟ เปิดสวิตช์ไฟตรงนี้นะคะ โอ๊ย ผึ้งกำลังจะกินดอกไม้
เด็ก
เดรสอ่ะ สี่สิบห้าจ้ะ สี่สิบห้ากิโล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 
มาตัวนี้ไฟยังตีอยู่นะ
ไฟไหน
เนี่ยวิ่งเลยอยู่
ไฟ
อืม กี่ลูกพี่พี่อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเดินเดินไปแล้วกันกันเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กวนตี
ส่งเลยเหรอ
ลงฟอง
อุ้ยดูกระดงกระดิ่งกระดุ้งกระเดี่ยว
อะไรก็ไม่รู้นะ
ประมาณหนึ่งร้อยค่ะ ปกติแปดสิบถึงหนึ่งร้อยได้ ปกติประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะคะคร่าวๆ
นี่ฮาโลวีน
อ้าว ดูสีอย่างนี้นี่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  อะไรนะเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรอ่ะ
มะเร็งกิงกอง
มาลองกองแกง
มาลิงกึ่งกงเหรอ
มาลองกอง
ขอโทษทีก็ไปเป็นมะเร็งกิงกองสระน้องกองแกง
สวยนะ
เออเพลงนี้นานแล้วเนาะ
อ่า สตาร์วอล
เออสตาร์วอร์นะเมื่อกี้ วอร์สตาร์ โค้ด
ป้าไม่เกะกะป้าเลย
เออเขาก็จะไปแล้ว
อะไร
คือกุ้งไปกุ้งมา โคตรเกะกะเลยดูดิ
จะไปแล้ว
รีบกลับบ้านไง
ไปจะไปแล้ว นี่นะ
เอ้ย ปุ๊บไปปะไปช่วยเขาปะ
โอ้
ส่งให้ลูกค้าก่อนไปยี่สิบลูกปะ ไปยกให้ลูกค้าไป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 เป็นปะ
เชื่อไปกันไม่เกะกะ
สวยมากลูกค้า
พี่แต่นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยสวยนะน่ะไม่เอาก็บอกเลย
พันคออีกแล้ว
คอคอผักผักคอคอ
น้องหมี
อ้าวซันตาคลอสซันตาคลอส อ่านี่นี่
โอ๊ย เอากลับหัวด้วย รีบจัดกลับหัวกับ